โอเค
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเราทงหน้าครับ เก็บผักกระเดา ไปเบิ้งน้ำกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้ตากล้องปิดกล้องยังข้าวได้ถือกล้องยังข้าวได้ แดดท้องตาแล้วพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ้งน้ำกัน อย่ามือบังกล้องเออถือปัง โอ้ เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าล่ะมืดว่าล่ะซ่อนแสงว่าข้างคุณ เก็บพ่อได้กินครับ บรรยากาศ บ้านเฮาพ่อได้กินในกับคนกับพ่อละเอา บ่หลายดอกเอาแค่ พ่ออยู่บ่กินพ่อ เอาไว้พี่น้องมันกินน้ำที่หลังคุณมา พ่อได้กินมื้อแรง อยู่กรุงเทพ บ่ค่อยมีนะครับผมบรรยากาศบ้านเฮาบ่ค่อยมีหรอก หายาก คุณอ่ะไอ้พี่น้องคุณเอ้ยเห็น แง่คุณนี่ บรรยากาศบ้านเฮาหากินทีละผมโอ้ยทีละโอ้ยไปซื้อยุ่งที่ พ่อได้กินครับเนี่ยพ่อได้กิน พ่อได้กิน เดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวจักหน่อยก่อน เอาจักหน่อยก่อนสิพ่อแล้วเดี๋ยวไอ้ผ้าไป เนี่ย เดี๋ยวไอ้ผ้าไปเบิ้งบ่อปลาต่อครับเดี๋ยวเอาผักกระเดาแล้วเข้าเบิ้งบ่อปลาเลยเข้าสี จับปลามือสองมือนี่ ครับผมเดี๋ยวติดตามครับ มาพี่น้องมาดิ เมืองบ่อปลาครับบ่อปลาที่ สีผ้ากันสาครับมือสองมือนี่ พี่น้องเบิ้งคำนวณเบิ้งได้ว่าผมจะพาไปเบิ้งว่าพี่น้องลอง คอมเมนต์มาเบิ้งครับว่าสิได้ปลาจักกิโล ได้ปลาหน่อยปลาหลายไปเดี๋ยวติดตามน้ำกันครับมื้อนี้พาไปเบิ้งก่อน โอ้มีห้อยคนหาปลาดิครับห้อยห้อยห้อยคน ห้อยคนหลักนี่เนี่ยห้อยคนมาใส่เบ็ดใส่หลอบนี่พี่น้องเบิ้งว่า แต่ปีกายนี่ ว่าจะไม่มีปลาครับปีกายมาสา โอ้ปลาคอใหญ่แบบจัก สามสิบกิโลนะจะได้ครับผมสามสิบสี่สิบโลปลาคอ ที่เรียกว่ากันไม่มีปลาที่ไม่มีปลาสาวเลยโอ้ยปลาหลาย ครับแต่ปีนี้มันเป็นยังไงบ้างครับปีนี้ ห้อยคนหาเลยครับเนี่ย ปีนี้เห็นขึ้นมีแต่ปลาเข็งขึ้นครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า มีคนมาลักคนมา มีคนมาลักโอ้มีหอยปังหอยปังด้วยนะครับผมแม่นบ่ครับหอยปังมานี่บ้านเฮาบ่ หอยปังหอยปังหอยเชอรี่วะนี่ ครับพี่น้อง โอ้โหหอยเชอรี่หาเอ้ยว่าหอยปัง แม่นบ่ครับ
เอาปลาคือมันกระโดด
พี่น้องลองเบิ่งเด้อว่าสาอย่างหน่อยจังซี่ สิได้ปลาหลายปานใดครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสูบมือสองมือครับผมเดี๋ยว รอเด็กหน่อยอยู่โรงเรียนก่อน บ่มีคนซอย เบิ่งครับเนี่ย ปลามันขึ้นหลายดิปลามามันน่าจะหลายดอกแต่ว่าเนี่ยบ่หลายทั้งปีกายเพราะว่าปีกายนี่ สามปีครับมันหัวจะสูบบัดมื้อนี้ อันนี้คือว่าปีเดียวสิมาสูบปีต่อปีมันก็สิบ่ปลาคือบ่หลายกว่าเก่าดอกผมมา แต่ว่าปลาเข็งหลายครับพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายแห้งปลาด ปลาเถาให้เบิ่งว่ามีปลาบ่เนาะว่า ปลาเถาว่าจะ หากิโลเพิ่นว่าปลาคอปลาเถาเพิ่นว่านะแต่ผมว่าจะซึกน่ายี่สิบอยู่ดอกปลาคอนี่ กวนปลาดุกขึ้นครับผม บ่ธรรมดาดิ ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไม้มาไว้มาว่างไว้ แต่คนรักเพิ่นว่าเพิ่นว่าคนรัก เพิ่นมาเบิ่ง เนี่ยพี่น้องเบิ่งว่าสาขนาดเนี้ย ที่ปลาลายไปไหนพี่น้องมามีปลาบ่นี่ แต่ผมว่าหลายดิปลาปลาบ่นะครับผมซูมเบิ่ง เบิ่งพี่น้องพุ่นอ่ะพุ่นฟังหุ่นพี่น้องในกล่องสิเห็นบ่เนาะ พุ่นอ่ะปลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ว่าในกล่องสิเห็นคักบ่ครับ เห็นชัดบ่ ครับพี่น้องกันเบิ่งกันเด้อครับลองคอมเมนต์มาเลยครับบาสีได้ปลาคอจักกิโล เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งไหมมือสูบปลา ครับผม สำหรับคลิปนี้ ไปที่มีไว้แล้วครับผมสวัสดีครับ